โอ้ยเนาะ ไปจ้าเพื่อนๆ เตรียมตัวออกเดินทางกันต่อ นี่เลยจ้าเพื่อนๆจ้า แล้วเราก็ประกอบสำเร็จแล้วนะคะ ประกอบสำเร็จเราก็เดินทางเลยจ้าเพื่อนๆ ไปเลย ยาวๆไปเลยพี่น้องฟังไปฟากของคุณพี่น้องเมื่อนี้ วันนี้จะลงฟากทางโน้นซะหน่อยนะคะเมื่อวานไปก็ได้หลายโบ้อยู่วันนี้ก็เลยจะไปที่เดิมหมายเดิมอีกออกจากบริเวณนี้ บริเวณนี้เขาเรียกหมายเก่าแล้ว วันนี้จะไปหมายใหม่จ้ะเพื่อนๆหมายใหม่ก็คือหมายเมื่อวาน ก็ได้ตัวอยู่นะคะเมื่อวานนี้ก็ได้ วันนี้ก็เลยจะไปอีกใหม่จ้ะเพื่อนๆจ้านี่ หน้าน้ำของเราหลังจากที่ฝนตกเมื่อวานฝนตกก็ตกแห้งอยู่นะคะเพื่อนๆเมื่อวานนี่ ฝนตกแห้งเติบ ทำให้ชุ่มฉ่ำไปหลายเติบเพื่อนๆเอ้ย เราบ่รู้ว่าฝนจิติดฝนจิตามมาอีกบ่ถ้าฝนบ่ตามก็บ่สามารถทำการอันใดได้จากอย่างดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าภาวะเสี่ยงมันก็สูง ถ้าฝนไม่ซ้ำดินไม่ชุ่มจริงก็ทำอะไรไม่ได้นะคะพื้นที่บริเวณแถวบ้านยายน้อยนี่ก็ได้ เพราะว่าอย่างที่ ย่านปลูกแล้วมันจะกลายเป็นเขาเอิ้นหยังเกาะมันสิโพงแวบพี่น้องเอ้ย ถ้าภาษาบ้านๆเขาเรียกว่ามันสิสุก ถ้าแดดจัด มันก็จะทำให้สุกไวพี่น้องเอ้ย นี่ยายน้อยก็สิ ก็บ่ทันได้ทำการอันใดเลยบ่ทันได้มีหม้องรับจ้างก็จะลงมาหากินจั่งซี้ล่ะพี่น้องจนกว่าฝนจะชุก จะได้ทำการทำงานของเจ้าของพุ่นละพี่น้องจั่งสิได้ยุติการแสดงทางด้านน้ำไว้ ตอนนี้ก็ สาม มีเวลาว่างก็ออกหากันไปก่อนละพี่น้องจ๋า หาไปแต่ละมื้อแต่ละวัน บางวันก็ได้น้อยบางวันก็ได้มากเมื่อใดได้มากก็ได้ขายเมื่อใดได้น้อยก็ไว้กินพี่น้องเอ้ยหากินก็ได้ เพราะว่า มื้อหมานมื้อบ่หมานเนาะเฮาก็บอกบ่ถูกว่ามื้อใดสิหมานมื้อใดสิบ่หมาน เพราะว่าของมันอยู่ในน้ำบ่สามารถกำหนดและตั้งค่าได้จ้ะเพื่อนๆ ก็นี่แหละค่ะเพื่อนๆจ๋าก็ไปกันจั่งซี้ล่ะจ้ะมื้อนี้ก็มีเพื่อนมาร่วมสนามอยู่2คน2ลำ3ลำที่เห็นแล้วนะ หลังนั้นก็ยังไม่เห็นมีใครออกจากหน้าน้ำมาเลยหน้าฝั่งมาเลยโอ้มาแล้วนู่น ทองบวงก็กำลังเดินทางมา แต่ว่า บ่รู้ว่าปลาสิถืกหรือเปล่านะคะมื้อนี้ก็ได้เพราะว่าเมื่อวานมันฝนตก ส่วนมากถ้าเมื่อใดฝนตกปลามันก็จะบ่ค่อยแล่นก็จะบ่ค่อยได้แต่ว่าเพิ่นไปลอยขายเพิ่นก็ได้อยู่นะคะเพื่อนๆยายน้อยก็บ่แน่ใจว่ามื้อนี้สิถืกหรือบ่ถืก ก็มาลุ้นกันไปละจ้ะเพื่อนๆหาได้ไปเผามื้อแลง โอ้บ่แม่นเอาปลาไปเผา กินกันมื้อแลงพี่น้องเอ้ยสงกรานต์มื้อนี้ก็วันที่12เมษายน2568นะคะเพื่อนๆ มาลุ้นนำกันเมื่อวานวันที่11ฝนตก ตกหนัก แต่ลมบ่รุนแรงนะคะเมื่อวานฝนตกหนักอยู่แต่บ่รุนแรง แล้วก็บ่นานตกแป๊บเดียวพี่น้องเอ้ย ฝนตกบ่นาน อะไร ไปจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวมาลุ้นเจ้านั่นได้โตบ่ ตอนนี้เพื่อนร่วมสนามยกแล้วนะคะเพิ่นเพิ่งจะออกมาคือกันละจ้ะเพิ่นก็ออกมานานแล้วล่ะค่ะเพื่อนๆแต่ว่าเพิ่นเพิ่งจะออกมาหน้าน้ำตรงนี้เมื่อกี้เพิ่นก็อยู่เลาะฟังกันอยู่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เพิ่นกำลังยกเบิ่งว่าเพิ่นได้โตบ่ ถ้าได้โตยายน้อยก็อาจจะไปอยู่ใกล้ๆเพิ่นแต่ว่าสงสัยบ่ได้ดอก แถวนั้นมันของมันเป็นไม้ใต้น้ำหลายพี่น้องเอ้ยมันจะของ แต่บริเวณที่ยายน้อยคุ้นเคยดีกว่าพี่น้องเอ้ยบริเวณนี้ล่ะ ฟากไอ้ ห้านสะดุ้งเพิ่นไปเนี่ยบริเวณนี้ก็จะแปลนดีอยู่พี่น้องเอ้ยบ่ค่อยรกปานใดดอกเพราะว่า เมื่อ ก่อนน้ำจะมาท่วมนี่ยายน้อยเคยมาดันกุ้งอยู่พี่น้องมันแปลนอยู่ค่ะแถวๆนี้แต่ว่าบริเวณขึ้นไปทางนั้นก็จะรกนะคะมีไม้ใต้น้ำจ้ะเพื่อนๆบริเวณไปทาง แต่บริเวณนี้บ่มีนะจ๊ะเพื่อนๆน่าจะแปลนดีอยู่จ้ะ ยายน้อยก็เลยสิลองไปพิสูจน์เบิ่งก่อนล่ะค่ะเพื่อนๆจ้ะ ได้บ่ได้อันนี้ก็ค่อยมาลุ้นกัน เดี๋ยวค่อยมาสรุปตอนนี้ยังสรุปบ่ได้น้องมาทันได้ตั้งน้ำเบิ่งเลยนะคะเพื่อนๆนี่ ประกอบแล้วก็เอาออกมาเลยค่ะนี่เพื่อนๆ ไปจ้าเพื่อนๆบัดนี้เขาก็สิดับเคียงก่อนนะคะเพื่อนๆจ้านี่ เงียบปิดบัดนี้ดับเคียงแล้ว ขอ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวขอ ทดสอบบริเวณนี้เบิ่งก่อนนะคะเพื่อนๆจ้านี่ ว่าสิมีโตหรือบ่มีโตเพราะว่าเมื่อวานนี่ก็ได้จับอยู่จ้ะแถวๆนี้มื้อนี้ลมออก วันนี้ลมออกนอกฝั่ง ลมไปถนนฝั่งพุ่นพี่น้องเอ้ย ไปจ้ะเดี๋ยวเอาสะดุ้งลงก่อนนะคะ ขออนุญาต หยุดการแสดงไว้เพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆสวัสดีจ้า